สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกคน ตอนนี้พากันเดินทางมาหน้าเบาแพงพี่น้อง
บาดพี่น้อง ลาดหมูหูพี่น้อง
มาหาเก็บผัก แต่ว่าก่อนสิเก็บผักพี่น้อง ขอกินก่อนนะจ๊ะ บ่ทันกินข้าวเพลบ่ทันกินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย
ตำหุ่งนะ
อืมตำมะฮุ่งใส่มะกอกเลยเด้อ
กินข้าว
นี่เด้อเฮือนครัวเด้อ
เออ
ใส่นอกกระซามล้างผัก
นี่เลย
โอ้ยอยู่เทิงก็มีน้ำอยู่เลย
นี่
แน่ตัวบัดเอาลงมายังสะ
อืม
อันนี้เอาขึ้นไปพร้อมกัน ไปแส่ไว้ก่อน
เออหกแล้ว
ให้สาวจ่อยตำ มะฮุ่งสู่กินพี่น้องเฮ้ยอย่าเอาเพชรเลยเด้อเด้อ
เออ
เอาพอดี แผ่ตับแผ่ไตแผ่แสบแผ่พุงได้ค่ะเพชรป้าพี่น้อง เฮ้ยมะกอก
เออ
เห็นว่ามันลายก็อย่าใส่ลายเนาะหาเอาตัวมันตึงๆเนี่ยตัวเละบ่ใส่ปัน อืม
อ่า
ผักบัวเราเก็บเลย ตัวหามีดเว้ย
ระวังอย่าได้พี่น้องเอ้ย
เออซอสันๆนั่นน่ะเลยตัวคือบ่ซอเจิดลงมาเฮ้ย ตัวคือบ่เจาะเจิดลงมาตัวเออตัวกระจับอวยอวยอวยหมากมันใหม่เออ นั่นแหละเฮ็ดสันๆนั่นน่ะแหละ อากาศเมื่อนี้ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนแต่ว่ามีลม แต่ว่าเข่าห่มก็อยาก หนาวอยู่นะเฮ้ย
สีหนาว
อ่าเข่าห่มสีหนาวหนาวถ้าออกแดดก็ฮ้อนพี่น้อง
ปลาหมูนาเด้อ
มาหุงนาตำแสบจะเคย ไปหิวข้าวอยู่เลย
บ่
บ่หิวแม่นบ่บ่หิวนะ
กินมาแต่เฮือนแล้ว
กินก็กินแต่เช้า
มันก็ทราบแล้ว มันจะมุ่งเลยเนี่ย
เที่ยงเลยได้
มันคงขึ้นในดำไป ในดำ
หาเปิดซอกหาห้องกินดู ป่น สงสัยต้มปลาป่น
โอ้ย กูนี่จะไม่มีความสุขเนาะ โอ้ว่าแนมโอ้
นอน
โอ้
นอนคักแต่แต่ <laughs> โอ้ยก็ให้มันนอนเลยแหละ
นอนตาเหลือกเมามีเมามี
โอ้ แมวซ้ำน้ำหางขอดอยากได้อยากได้ไอแดงเอาไป
มานี่เถอะได้นี่
ไอแดงเอาไปให้บัดเสีย
เนี่ย
บ่แพง
สบายดีพี่น้อง
ออกมานาเก็บผักไงนี่
นะเก็บผักเก็บแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยลกเอาลกเอา
บ่ลกแต่ซองนานใกล้หาเรา
ลกซองนาน
เออใกล้นะเราให้เก็บเอา
เก็บเอาต่อบ่
จักพังเบิง
โอ
แต่ล้งยางเบิ่งหวยบ่
พังเบิงว่าเพิ่นให้เก็บต่อบ่หรือว่า
พ่อใหญ่ดูอยากลงบึงหวย
โอ้ยแล้วจังเลาะพ่อหมู่พ่อพ่อมัน
อืมไป
ว่าเขา
นั่นนะ
ถาเลาะ
บ่ไปบ่เนี่ยไปไปแวะสวนพระธาตุที่สว่างอีก
ยังอยากไปแวะชวนประธานอยู่
เดี๋ยวไปเบิ่งหยัง
อ้าวบ่ อ้าวบ่บ่เฮ็ดจักเทื่อเด้เขาเฮ็ดอลังการ
เออ
นั่นแหละ
เฮาก็ยังบ่เคยเห็น
นั่นแหละก็ลงโตเลยล่ะสบายดีพี่
เขาจะดูบ้านอยู่ใช่
เอ
น้อง
อไปนำกันมากับมานำกันไปก็ต้องไปนำกัน
มื้อนี้มาเที่ยวมาเที่ยวหน้าบ่าวแพงพี่น้องเอ้ย เป็นมาเอาหัวผักบัว
บ่แม่น
มื้อนี้
ใหญ่
หัว
ตั้งมาเปิด
อันนี้แหละ
มาเอาผัก
หูเปิดตาเที่ยวห้วยเที่ยวห้องนำ
เวลาบ่าวเบิ่งดูมากระทินยังอยู่
ว้าโธ่
ว่าปะกะย่างแล้วมากะถินสีทั้งมาแก่
บ่แล้ว ตัวมัน
ตัวนี้สงสัยเพิ่นสิขั้นโชค
อ่า
อันนี้มันหาวแล้วเบิ่งตัวมันแก่สิเอามาแก่ใส่ตำมะหุ่ง
เพราะผมเป็นตาแล้วมันแก่เกินแล้วกูเบิ่งคักแล้วมัน อันนั้นสิหล่นขึ้นเมื่อล่ะ
โอ้ เศร้าแล้วบ่ไข่นะ
นอนบ่เศร้าก็เศร้าแล้วเฮ้ย
ว่า ผมเศร้าก็คุดใหม่ไงคอร์สมาเศร้าเองนะ
เออโอ้มันอยู่ปลายมันบ่ทันแก่ได้หรอเปล่า
เย้ไม่สาวแล้วก็มี
ไปเบิ่งสิแหวน
แม่นมาแกะใส่ดูหาแพง
นี่เด้นี่
ขึ้นทั้งเฮือนเลยแพง ขึ้นทั้งเฮือนเลย มากระทินเทศ มากระทินเทพโอ้มันบ่ได้แก่ได้มันดำซื่อๆอ๋อ
บ่ แก่แล้วนี่
แก่บ่ อุ้ยต่อยลงมาพอดีมอดเจาะไปปอกใส่เฮ้ยจ้อยถ่ามักทินเด้อเฮ้ย ผักอะลี อ่อน โอ้แก่เว้ยโอ้ผักอะลี ผักอีหลี โอ้ผักอะลีพี่น้องหิวเข่าขึ้นไปคือสิแสบอีหยังกะ <laughs>
มันหิวเลยเนาะ
มันแม่นว่าหง่าตัวนั้นน่ะมันห่าวแล้ว เออพี่พี่ พี่แพง นี่นั่นเออ อืมพอแล้วบาดนี้พ่อพ่อใส่
โอ้พอดีกินทำนี่
ใส่ลายมันสิขมพ่อ
อืม
โอ้แหลมเลยพี่น้อง ขึ้นไปแล้วบ่นะเท่าดูนะ
รู้ว่าประสบการณ์อะไรว่า
ถ้าไปพร้อมกันซะจ่อยว่า
ไปเหตุการณ์
เราจะไปเราไปหาหล่อเบอ
ถึงเวลา ถึงเวลาตำแล้วค่ะ บ่ให้เอาเพชรปันใด
พอถามหา
มึงดูผู้ จนสวด
เรียบร้อย
ต้องปลาเมา
พอป่ะ
โอ้ยกับตัวเองตำเนาะไม่สิทาหมูตัวเองเคยใส่เห็ดแนวได้กับเฮ็ด
เรียกผมว่า ไข่มันล่มเนาะ
นอนเพื่อนมานอนมันจะกูถูกแล้ว
ปลาแดกมันบ่หลายเอาปลาแดกให้ใส่น้ำเลย
มีมีความอยู่ความต่อต้านมา
ปลาแดกบ่หลายใส่ปลาแดกให้นำโอ้
แมวแม่ก็ผ่านกล้องเนาะแม่ก็ได้
ถ้ามันบ่น่ะเอาน้ำใส่เลยถ้ามันผง เอาน้ำเอาน้ำไม้มาใส่
บ้า
ให้มันมีน้ำอจุอิจิตำมะหุง
มันบ่มีน้ำบ่นี่นะ
น้ำบ่หลาย
ก็เอาน้ำปลาแดกใส่ ปลาแดกกูก็บ่ได้ตักอยู่เทิง
เอ้ยมีน้ำแล้วบัดนี้
เห็นแต่ถุงหน้า
ตัวสีแสบ อืมหอมมากอกเลยเอาไว้ไว้เนี่ยหิวเขาเลย เอาเครื่องหนึ่งก่อนนะเฮ้ย เอาเครื่องหนึ่งก่อนเฮ้ยนี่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 เครื่องทั้งมักทินนี่
บ้านนี้ย่านกินบ่เบิด
อยากกินบ่เบิดเลยเฮ้ย มันหลาย
เราได้เนาะ
หลายคนเบิดแล้วเห็นว่ามันว่ามันแซ่บ เราดูฮะ เราดูมันได้กินผักมัน พออีบูมหมักตำหมกกุ้งหนู
ไปบดมือเขานะ
โคกปากกว้างคักหน่อยเนาะ
กูชื่อนะมึงเบิดแต่สามหน่วยนี่ก็เพื่อนมึง
นั่นแหละยังคักอะไร
เพื่อนมึงอยู่เพื่อนที่สว่างกูก็ชื่อมึงอ่ะ
คักอะไรยังว่าหน่วย
กูยังสิไปเอาสากอยู่
หน่วยสามสิบพันหนึ่งพอซื้อเลย
ใส่ก็ครบ
มันหัก
หน่วยละห้าสิบบาทหนึ่งเพอเพอบ่เดี๋ยวนี้เงินลงหอดอยู่ดอก
เออปลาดิ
ซิมดูเฮ้ยค่ะมันอัน
เดี๋ยว
คันเครื่องมันพอก็เอาลงเบิด อืม เป็นไง
โอเค
โอเคนะโอเคเพชรบอลเลยนะได
พอดี
พอดี
ดีแล้วก็เอาลงไปกิน
อืมกินตีนแหกสิแอคคักไอ้แน่
ทูสิกินตารางบ่คือสิกินอยู่ที่
ล่าง
หึ
ใช่ไหมเป็นยัง
อืมกินอยู่ล่างก่อน
มันสม
ตามบุเพชรเนาะ
เบอร์หากระปุก
อืม
มันมีเตียงบ่อยู่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
นี่อยู่
มันจะสมแห้งเลย
อัน บ่
ชอบเนาะ
ป่ะ
จับจับ
บ่กินหลังหรือกินเฮือนครัว
เตียงก็ได้
กินอยู่เตียงก็ได้
กินอยู่เตียงพุ่นล่ะ
กิน ไปกินสวนก็ได้นะ
อืมงู
เออมันจึงได้วิวดีเนาะ
โหน
ฮะ
อยู่น้องกูบอกว่า
แล้วแต่นะ
อ่าเอาผัก
อืม
อืมดิไปสู่ที่เลย
อยู่ทีมก็ถูที่นั่นก็ตามผัก ทูไปสิไปใส่กระโตกให้มันเป็นน้ำเห็นยัง
ไอ
ทูหาย้ใส่กระซ้
ใส่น้ำกันโลด จังคัก
แสบนะเป็นตาแสบ เงินคือบ่ตามเบิดสัตว์
ปลาสีสันน่ากินจัง พัดโตก ไปไปไปพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ
ไปใส่อันนี้
ใส่ไป
ลงไปกินอยู่เตียงว่ะสะพี่น้องเอ้ยอยู่อยู่เทิงนี่กับบ่กิน
สบายดีจ้า
อ๋อ
โอ้ลุงไปใส่เบส
อย่าง
ปลาดุก
อืมตัวใส่เป็น
อุ้ยเอียน
พูดกันได้คือจุใจใช่ปะ
มามามาพี่น้องโอ้
ความลำบาก
<laughs> ยากับแพงเนาะ หารอยยิ่งกระปอมเมื่อเลย
โอ้
กระป๋อมยังสิออกยามนี้
ปาทูปะทูปะทู
มันออกยามพ้นตกริน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ได้บ่วง
โอ้ยเกือบ
มากินข้าวน้ำกัน
บ่วงเด้
บ่วงยังมันบ่แม่นแนวบ่วง
เนี่ยยุบ
แนวยุบแต่นี่ล้างมือ
โอ้ย ล่างเลยนะเมื่อกี้นี่
มันบ่แม่นแนวบวงแนวยุบ
ระวังเตียงเดืองเด้อนั่งให้เสมอกัน
ถอดหมวกก่อน
เตียงตัวนี้ทางประวัติศาสตร์หลายเถื่อเลยเด้
มันแม่นบ่
อ้าวเด้มันหาเนี่ยคอดมันยาวเด้คอดมันยาวอ่ะ
เบิ่งคือจะว่าซกหนาอยู่
ยุบ
นะกันเด้อ
แนวยุบได้บ่แม่นแนวสด
กินข้าวกันพี่น้อง
สบายดี
มาเด้อมา
มามา
พี่น้อง
เด้อ
พี่น้อง
มาเริ่มมาเที่ยวมากินตำหงี
สบายด
มาเที่ยวป่า
ยับขึ้นให้จ่อยให้มันเต็มหนังเฮียงปลาเมา
เที่ยวป่าเที่ยวดง
เกิดเสียอย่างเดียวนี่ก่อนสิมาเพิ่นบ่ปรึกษาละบ่าวก็สั่นให้ซื้อกระปุ่นมายุบนี่แฮงคักพี่น้องเอ้ยว้าว
ซื้อมาแล้วอยู่เพื่อน
หากบ่ได้เอามา มามาแซ่บแซ่บ
ชื่อแล้ว
ป้าเมาลืมขีดฮะว่าอยู่ตำมะฮุ่งตำมะฮุ่ง ป้าเมาลืมขีดว่าเอามาตำมะ เอาข้าวปุ้นไปยุบ
คิดบ่ออกไม่เจอน้ำยาป่า
มามาเออแดง
เด้อเด้อ
ไข่งอกๆแงก
อ่ะ
หัวเบิดปลาได้
ๆเฮ็ดเฮ็ดหยังกับบ่ถือ
นี่ใส่แล้วละบ่าวนะมาเด้อ
จับเงินก็ยังเฮ็ดเงินหลุดมือ
ได้มาเด้อมาเด้อ
อืม อ่า
ฝีมือ
สุดยอด
แซ่บ
เฮ้ย
อร่อย
ขอบใจเด้อเฮ้ยขอบใจเด้อ
คนจอย
ข้าแม่นมีหมักพริกดิบแห้งแซ่บ
ห่าวก็แซ่บไปหมดนึง
อืมอืมข้าวใหม่เพิ่น
คนจอยแห้งอ่ะโอ้ย
จ่อยซะบ
เด้อสาวแพงเบิ่ดก่อนเด้อ
หน้าปะ
เรา
โอ้ยข่อยยังหิวข้าวแต่เฮือนผู้อื่นน้ำลายกอกๆอยู่
เบิดก่อนเด้อ ตำแซ่บอยู่เด้อ
เด้
ย่างก็สู้
อยากมาสู้
ว่าน้ำมาอันนี้กะ
ยังมา
อยากแล้วว่าซั่น
คือสามตัวบ่คือสองตัว
ร้อยสามตัวนี่ครับ
อืมเอาปลาหอมป้อมยุบตำหมกหุงหอมหน่อย
น่าน แซ่บไปอีกแบบ
อืม
ผักหอมเปรย์ก็อีกแบบผักขิงก็อีกแบบ
อืม
ผักหยังก็กินได้เบิดเนาะตำมะหุ่งนี่เนาะ
อืม
อืม อืม
คลิปยาวเลยพี่น้องสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อสบายดีสบายดี
คัก คักคักคัก สบายดีมากินข้าวน้ำกัน
พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง